สวัสดีครับ เราก็มาแนะนำ แมมมี่ลาเลียกันนะครับ ที่เราเพาะผสมทำพันธุ์ <laughs> เราคุยกับเพื่อนอยู่นะทุกคนก็ ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะอาจจะไม่ได้ยินแหละ อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ แมมขนนกเหลืองนะครับ อันนี้แมมขนแมว ลูกแมวเนาะ อันนี้ แมมขนนกขาวนะครับ